สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป DeckProflie BattleSpirits กับช่อง Battle Spirit Meta Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ deck ที่มีคนขอมาตั้งแต่เปิดช่องแรกๆนะ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ทำให้นะครับ วันนี้ก็เอามาทำให้แล้วนะ กับ deck สไตล์บูมรีโอแบบ Revival นะครับ ซึ่งบอกก่อนว่าการจัด deck เนี่ย เป็นการจัด deck ในสไตล์ของผมและที่สำคัญก็คือแบบ ของเก่าๆอ่ะที่ support พวกสมิงจักรกลไม่ว่าจะเป็น Spirit Nexus ใบจั่วหรือแบบอะไรแบบเนี้ยก็ถ้ามีก็สามารถปรับแต่ง deck ได้เลย แต่ว่าผมไม่มีนะครับ ก็เลยจะใส่แต่ของใหม่นะครับผมก็ประมาณนั้นแล้วกันนะ โอเคมาเริ่มเลย ใบแรกนะครับกับเทวราชันสิงโต จักรกลไซบูมเลโอครับ ใบนี้ก็1 2 3มี Ultra Shield ม่วงเขียวขาวเหลือง <coughs> โอ้ย ขอไปครับ ไม่สบายนะ <laughs> ก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับผมไม่งั้นจะไม่สบายเหมือนผมได้นะ แล้วก็ เลเวล1 2 3นะครับ เมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎของเราที่ไม่ใช่สปิริตนี้เสื่อมสภาพอะสปิริตนี้จะฟื้นสภาพนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เรา seal อยู่ที่เลเวล3นะครับสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพ10มงกุฎทั้งหมดของเราจะได้รับ gem สีขาวเพิ่ม1เม็ดนะครับ ก็เป็น key หลักของวันนี้เลย ใส่ไป3ใบเลย 3ใบแบบ2 art ด้วยนะ <laughs> ขลังดีนะครับผมมันขลังดี แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่หรอก ไม่มี art แรกครบนะครับผมอ่ะต่อไปก็จะเป็น 12 จักรพรรดิเทพแห่งปีมะแม่ Glorious Chief ครับเลเวล1 2 3 เมื่อโจมตีมี seal ครับผมสามารถนำ soul core บนสปิริตนี้ไปวางไว้ที่ life ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ปิดผนึกตัวหลักของ deck เรานะครับ แล้วก็เอฟเฟกที่เลเวล1 2 3 และ Attack Step ของคู่แข่งนะครับ เมื่อ life เรากำลังจะได้รับความเสียหายโดยคู่แข่ง เราสามารถทิ้งการ์ดเป็นบนสุด deck เรา6ใบนะครับ เพื่อ life เราจะไม่ได้รับความเสียหายนั้นได้ก็ ไอ โอ้ยเสียง <laughs> ไอใบเนี้ยมันกันได้ทั้งการโจมตีแล้วก็การจากเอฟเฟกได้เลย นะครับไอเอฟเฟกเนี้ยนะมันกันได้ทั้งเอฟเฟกที่ทำลาย life หรือว่าการโจมตีก็ทำลายได้หมดสมมุติว่ามันทำลาย life ที่เดียว6เม็ดเราโม่แค่6ใบก็ไม่โดนแล้วนะครับแล้วก็ระหว่างที่ seal อยู่เลเวล1 2 3 ใน Attack Step ของคู่แข่งครับ การ์ดสปิริตนั้นมันรับเอฟเฟกของคู่แข่งนะครับแค่ใน Attack Step ของคู่แข่งนะ ก็มีวิธีฆ่ามันเยอะนะครับแกะแต่ว่าถ้าไม่มีการ์ดมาทำลายมันหรือฆ่ามันก็จะเป็นหนึ่งตัวหนึ่งที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีผลต่อเกมเยอะเพราะมันบุกได้รับได้นะครับใบนี้ถึงมันจะฆ่าง่ายก็เถอะแล้วก็ระหว่างที่เรา seal อยู่เลเวล2 3เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับใน turn นี้สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎของเรา1ตัวจะไม่ถูกป้องกันนะครับก็ชี้ตัวเองได้ชี้เพื่อนได้นะครับ ให้ไม่ถูกป้องกันนะ ใบนี้3ใบนะครับผมก็เป็นใบหลักของสีขาวเขาอยู่แล้วแหละภาคนี้ก็รู้กันอยู่เนาะ แล้วก็ต่อมาเอาร้านไบซันนะผมคงไม่ต้องอธิบาย skill อะไรนะตัวนี้เพราะว่าแบบรู้กันอยู่แล้วนะ <laughs> ใส่มา2ใบนะครับ ต่อไปเป็นเทพรวมร่างเครื่องจักรกลลำดับที่6 Mammo Aegis นะครับ ก็ความสามารถที่เลเวล1 2 3 เมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญนะครับ ต่อจำนวนการ์ดบนมือคู่แข่ง1ใบนำ core จากวาย1เม็ดวางบนสปิริตนี้ก็สมมติถ้าลงตัวมันมาแล้วเขามือมี 10 ใบอ่ะเราก็ปั๊ม core ให้ตัวเอง 10 เม็ดปั๊มตามมือเขาเลยนะครับหลักๆเราก็เอามาปั๊ม core แหละเนาะแล้วก็ความสามารถรวมร่างที่เลเวล2 3 เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับเมื่อรวมร่างกับ Brave เผ่า Imagine อยู่นะครับสามารถนำสปิริตคู่แข่ง1ตัวกลับขึ้นมือเพื่อฟื้นสภาพสปิริตนี้ได้นะครับก็ถ้ารวมร่างกับ Imagine ตียก สปิริตแล้วก็ฟื้นนะครับผมแล้วก็ความสามารถสุดท้ายที่เลเวล3 Ultra Shield ขออภัยครับ Ultra Heavy Shield ม่วงนะครับก็คือการ์ดใบนี้จะไม่รับเอฟเฟกต์ของสีม่วงเลยนะครับก็เป็น Ultra Heavy Shield อ่ะมันเก่งกว่า Ultra Shield นะ เออเพราะว่ามันไม่รับอะไรเลยนะฮะที่เป็นสีที่มันบอกไว้นะครับก็น่าจะมีแค่ Memo Aegis แหละที่แบบไอ้นี่มานะครับผมเออ มี Ultra Heavy 2ใบนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม จัดให้มัน ไม่หลุดเฟรม <laughs> นะครับ ต่อไปนะครับเป็นสล็อตที่ เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันสำหรับสล็อต burst แต่ในตัวอย่างเนี่ยใส่เป็นบินฮิลมานะครับซึ่ง burst มีเก่งๆเยอะนะครับจะไปใส่ burst ตัดมือกรีทันเดอร์จะไปใส่ burst ภาคเก่าหรือแบบใส่ burst อะไรก็ใส่ได้เลยครับหรือจะใส่เป็นไอตัว Double Dog cost 6สีฟ้าที่ทำลายตัวที่ cost ต่ำกว่า 6ทำให้ Brave ที่รวมร่างอยู่จะเป็น cost 0อะไรเงี้ยใส่ได้หมดเลยนะครับแต่อันนี้แค่เอามาเป็นสล็อตตัวอย่างเฉยๆนะสล็อตนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใส่บินฮิลตามผมก็ได้นะ ก็คือเจ้าหญิงสงครามแห่งอัคคีสีชาติบินฮิลนะครับเป็น soul burst หลังจากเราเสีย life นำสปิริต ultimate ทั้งหมดของคู่แข่งที่ไม่ได้รวมร่างอยู่กลับขึ้นมือนะครับแล้วก็หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานเนี่ยอัญเชิญไม่จ่ายค่า cost การ์ดสปิริตนี้นะครับ ก็เด้งได้หมดเลยนะสปิริตหรือ ultimate ที่ไม่ได้รวมร่างอยู่นะครับแล้วลงฟรีด้วยแล้วก็เมื่อ สปิริตนี้โจมตีหรือป้องกันครับถ้าละหนึ่งครั้งสปิริตนี้จะฟื้นสภาพใส่ไป2ใบนะครับอย่างที่บอกสล็อตนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใส่บินฮิลซึ่ง แต่ถ้าที่เอาบินฮิลมาให้ดูเป็นตัวอย่างอะเพราะว่ามันเล่นง่ายดีถ้าเราเจ็บเราลงฟรีเด้งแล้วก็เผลอๆเราอาจจะเล่นแค่แบบ <coughs> โอ้ยขออภัยครับ เอาบินฮิลไปแปะ Brave แล้วก็ตีแล้วลุกแล้วตีซ้ำอะไรแบบนี้มันก็จบแล้วนะครับผมแต่ว่าย้ำอีกรอบนึงว่าสล็อตนี้เปลี่ยนได้เลยตามความชอบเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นบินฮิลนะ ต่อไปเป็น ไดโนเสาร์จักรกลลำดับที่8 Turbo Rex นะครับเป็น Flash Accel cost 6ลดสีขาว3นะครับนำสปิริตและ ultimate คู่แข่ง1ตัวกลับไปไว้บนสุดหรือใต้สุด deck นะครับแล้วก็การ์ดใบนี้หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานจะไปวางแสดงนอกมือก็เตะได้ทั้งสปิริตและ ultimate เลยนะครับแล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจะเอาไปไว้บนสุดหรือใต้สุดนะครับแล้วก็ ความสามารถที่เลเวล2 3 Attack Step ของเรานะครับเมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎของเราโจมตีนำสปิริตคู่แข่ง1ตัวกลับไปไว้บนสุด deck นะครับใส่2ใบนะเป็น Accel ไว้ป้องกัน จะบางคนอ่ะสล็อตนี้ก็เอาไปเปลี่ยนเป็น X-Path ของสีแดงหรือว่าไปเปลี่ยนเป็นมูเซล่าของสีม่วงก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ใบนี้นะแต่อย่างที่บอกว่าเน้นหาของง่ายไปก่อนนะครับแล้วก็ deck ให้มันอยู่ comp เดียวกันก็คือขาวก็ขาวไปเลยอะไรเงี้ยแต่เปลี่ยนได้เป็น X-Path สีแดงที่ทำลายตัว2 gem ขึ้นไปแล้วได้จั่วหนึ่งถ้ามีจักรพรรดิเทพได้โดดฟรีหรือว่าจะไปใส่เป็นมูเซล่าสีม่วงที่แบบ ทำลายตัวที่ cost ต่ำกว่า3เม็ดอะไรแบบนี้ก็ได้เขาก็ใส่กันนะครับเปลี่ยนได้เลยนะครับสล็อตนี้ก็เปลี่ยนได้เลยนะ ต่อไปเป็นกอเลียส <coughs> ขอไปครับผม โอ้ยแอดมินไม่สบายนะครับ ขออภัยจริงๆนะ ต่อไปเป็น Glorious Raccoon นะครับ ใส่ไป3ใบเอาไว้ปั่นหาของไว้หา Excel เอ้ย ไม่ใช่ หา10มงกุฎจักรพรรดิเทพ แล้วก็หา Imagine Brave 3ใบเลย ก็มีทุกสีอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายอะไรกันนะครับ ต่อไปเป็น ทหารจักรกลลำดับที่ 4 Made in Wolf นะครับ ความสามารถที่เลเวล1 2 3 ใน Attack Step ของคู่แข่ง เมื่อสปิริตของคู่แข่งโจมตีนำ core จากไว1เม็ดวางบนสปิริตนี้นะครับ แล้วก็ความสามารถที่เลเวล2 3 Attack Step ของคู่แข่งสปิริตเผ่ามนุษย์จักรกลสมิงจักรกลทั้งหมดของเราอ่ะจะสามารถสั่งป้องกันได้ไม่อยู่ในรูปแบบเสื่อมสภาพก็สมิงจักรกลทั้ง deck อยู่แล้วนะครับบุญฮิวเป็นเผ่าอะไรวะ ผมลืม มนุษย์จักรกล บล็อกได้เหมือนกันนอนบล็อกได้ทั้ง deck แหละ นะครับผม แล้วก็ ความสามารถที่เลเวล3ครับมี Ultra Shield แดงขาวเหลือง ใส่ไป3ใบเลย ต่อมาครับจะเป็น ยานักรบสัตว์ลำดับที่ 8 การ์ดอุนนะครับ ใบนี้ก็มี Ultra Shield ม่วงขาวเหลืองฟ้านะครับ แล้วก็เลเวล2 3ใน Attack Step ของคู่แข่งนะครับสปิริตนี้แล้วก็ 12 จักรพรรดิเทพ แห่งปีฉลูอวลานไบซันเนี่ยจะสามารถบล็อกได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสริมสภาพก็คือใบตัวมันกับอวลานไบซันบล็อกได้โดยไม่ต้องนอนนะครับ ก็ใส่ไป2ใบ นะครับ หลักๆแล้วใส่มาเอา Ultra Shield มากกว่า ซึ่งการ์ดที่เป็นการ์ดเก่าอ่ะมันจะมีนกตัวหนึ่งคอสสีที่แบบถ้าเอามารวมร่างกับเทพมารมายา มันจะได้ shield ครบทุกสีเหมือนลีโอเลย แต่ว่าผมไม่มีนะ ถ้าสมมติใครมีอย่างเงี้ย ของเก่าอะไรเงี้ยก็สามารถหามาเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปเลยเนาะ ต่อไปเป็นชิวพลาแบงนะครับ ก็ ใบนี้เนี่ยจะไม่กลับขึ้นมือเข้า deck จากบน field โดยเอฟเฟกของคู่แข่งนะครับ แล้วก็การ์ดในมือจะไม่รับเอฟเฟกของคู่แข่งนะ ก็เอามากันได้หลายอย่างนะครับ เอามากัน deck รีด็อกได้ เอามากันการ์ดที่มันมีผลต่อการ์ดบนมือได้ แล้วตัวมันไม่โดนดีดนะครับ แล้วก็ เอฟเฟกที่เราได้ใช้บ่อยเลยก็คือ 1 2 3 ครับเมื่อเริ่ม Attack Step ของคู่แข่งนะครับ สามารถเลือกระบุสปิริตรวมร่างคู่แข่ง 2 ตัวได้นะครับ ใน turn นี้สปิริตที่ถูกเลือกจะโจมตีไม่ได้ ภาคนี้เล่น Brave เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ก็เอาไว้แบบถ้าเขามี Brave หรืออะไรเงี้ยมีตัวรวมร่างแล้วก็เอาไปห้ามได้นะครับ ถ้าเขาจะตีเขาต้องแยกร่างก่อน ซึ่งถ้าเขาไม่รวมร่างมันก็จะเบาลงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ความสามารถที่เลเวล3ครับสีและ gem ของสปิริตนี้ถือว่าเป็นสีแดงด้วย ใส่ไปเลย2ใบ ต่อไปเป็นเซฟเฟอร์ดอร์ครับ2ใบเอาไว้กันไรไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะใบนี้รู้จักกันอยู่แล้วแหละ นะครับ แล้วก็ ต่อไปเป็นนี่เป็นการ์ดเก่านะครับ เป็นการ์ดภาคเก่าใบเดียวใน deck เลยที่ใส่มานะครับ อย่างที่บอกนะการ์ดภาคเก่ามันมีตัว support สมิงจักรกลแล้วก็มีพวกสปิริตที่มันได้จั่วอะไรเงี้ยเยอะเหมือนกันของสีขาวนะ ก็หามาใส่ได้แต่ผมไม่มีนะครับ ผมก็ใส่เท่าที่ผมมีแล้วกันเนาะ แล้วก็ คิชูด็อกใบนี้เนี่ยนะครับ มี Ultra Shield แดงม่วงฟ้านะครับ แล้วก็ผู้เล่นทุกคนอ่ะเมื่อจั่วการ์ดตั้งแต่2ใบขึ้นไปใน1ครั้งโดยเอฟเฟกต์อ่ะนำสปิริต Ultimate Nexus การ์ดในมือทั้งหมดของฝ่ายที่เอฟเฟกต์นั้นทำงานอ่ะไปไว้ใต้สุด deck นะครับ ถ้าจั่ว2ใบขึ้นไปในครั้งเดียวก็โดนรีทุกอย่างกลับไปใต้ deck เลย แต่ deck เราอ่ะไม่มีอะไรที่มันจั่ว2ใบนะ จั่ว ก็ใส่2ใบนะครับ หลักๆแล้วใส่มาเอา Ultra Shield นะเดี๋ยวจะบอก combo และวิธีการเล่นด้วยนะครับรอแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เทพมารมายาครับผมรวมร่างขวาได้ Ultra Shield เขียวขาวเหลืองรวมร่างซ้ายได้แดงม่วงฟ้าใส่ไป3ใบถ้ารวมร่างกับลีโออ่ะก็จะได้ shield ทุกสีนะครับ รวมร่างฝั่งซ้ายได้ shield ทุกสี มันจะมีนกอีกตัวหนึ่งคอส4อย่างที่บอกแต่ว่าถ้ารวมร่างกับเทพมารมายามันจะได้ shield ทุกสีเหมือนลีโอแต่ผมไม่มีนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นเทพมารอัคคีครับ2ใบใบนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะ ตรงนี้เปลี่ยนได้เลยนะถ้าผมเล่นผมอาจจะใส่เป็นสุดยอดเทพมารวายุเอาไว้ double drive แบบกับลีโอให้ลีโอกับลีโอ double drive หรือว่าแกะกับแกะ double drive ใส่เทพมารวายุเอ้ยสุดยอดเทพมารวายุไปอ่ะตีไปแล้วมันจะ ทำให้ใช้การ์ดบนมือไม่ได้เปิด burst ไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่นะครับสล็อตนี้เปลี่ยนได้เลยหรือถ้ารู้สึกว่า Brave ใน deck นี้น้อยไปอ่ะจะเพิ่มอีกใบ2ใบก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เลยนะแต่ผมใส่มาแค่5ใบนะครับซึ่งเทพมารอัคคีก็ใส่มาเพราะมันใช้ง่ายดีหาง่ายดีนะครับไม่ต้องอะไรเยอะต่อไปนะครับเป็น number 24 Triple Heavy นะครับก็เป็น Nexus ในตระกูล Number เนาะ life เราเนี่ยจะได้รับความเสียหายจากการโจมตีของ Spirit Ultimate Cost ไม่เกิน4คู่แข่งรวมกันได้1รวมกัน ขออภัยครับรวมกันเกิน1เม็ดไม่ได้นะครับก็คือการโจมตีของคอส4นะครับผมรวมกันเนี่ยทำความเสียหายได้แค่1เม็ดนะครับก็เอาไว้กันแห่อะไรอย่างนี้ได้นะแล้วก็ที่เราได้ใช้บ่อยจริงๆก็คือเอฟเฟกที่เลเวล2ครับในช่วง main step ของเราอ่ะถ้า Nexus นี้มี soul core วางอยู่นะครับผมเมื่อเราทำการอัญเชิญการ์ดสปิริตการ์ด Brave gem ของ Nexus นี้จะกลายเป็น gem ขาว3เม็ดก็เอาไว้ลด cost แหละสมมุติว่าเราแบบใช้ช่วง main อ่ะมันก็จะเป็นขาว3เม็ดเอาไว้ลดค่าไล่ลงแกะลงแมมโมจิสอะไรแบบเนี้ยลงได้เยอะนะครับใส่3ใบแล้วก็กำแพงปราสาท Warship นะครับหลังจากจบ attack step ของเรานะครับเมื่อมีการ์ดสปิริตสีขาวเผ่าจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎของเราอยู่ทำการเข้า draw step นะครับผมเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้งก็เป็นใบจั่วแหละนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ที่เลเวล2ครับเมื่อการ์ดสปิริตถูกทิ้งจาก deck ของเรานะเราสามารถอัญเชิญไม่จ่ายค่า cost การ์ดสปิริตที่ถูกทิ้งนั้นได้1ใบนะครับเอฟเฟกต์เลเวล2ใน turn คู่แข่งนะก็มันเป็น combo กับแกะแหละเผื่อถ้าเรามีแกะอยู่บน field แล้วเราโม่6จากเอฟเฟกต์แกะถ้าเราเจอสปิริตเราก็ลงได้ซึ่งโอกาสที่จะเจอสปิริตมันเยอะมากเพราะ deck เราใส่แต่สปิริตมาเกินครึ่งนะครับอย่างเช่นถ้าโม่ไปเจอลีโอหรือเมโมเอจิตอย่างเงี้ยมันคุ้มนะแล้วมันไม่ได้บอกด้วยว่าความสามารถไม่ทำงานนะตัวที่ลงถ้าโม่ไปเจอเอาล้างแมซันลงมาก็ยังได้เตะนะครับก็อะไรก็ว่าไปนะครับผมถ้าโม่เจอลีโอก็จะคุ้มหน่อยเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปหาของเองเพราะว่า deck เราอ่ะเป็น deck ลีโอนะจัดมาเพื่อลีโอแล้วก็สุดท้าย2ใบเป็น Reactive Barrier ครับ โอเคหมดแล้วก็เดี๋ยวมาดู combo และวิธีการเล่นกันเลยนะครับ combo และวิธีการเล่นขอรวบการ์ดก่อนครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีละ step combo และวิธีการเล่นของ deck นี้ไม่มีอะไรมากนะครับต้นเกมถ้าสมมติเรามี burst นะครับสมมุติว่า มี burst เราก็หมอบไปนะครับถ้าเรามี burst เราก็หมอบไปถ้าได้ใช้ก็ได้ใช้ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ burst ของเรานะอาจอย่างที่บอกไปอาจจะไม่ได้ใส่เป็นไอ้บินฮิลมาเหมือนผมก็ได้เป็น burst อะไรก็ได้ของคุณน่ะที่คุณเปลี่ยนเข้า deck ไปอ่ะ ถ้าต้นเกมมี burst ก็ใช้ไปครับแต่ว่าหลักๆแล้วอ่ะ deck เราจะทำบอร์ดนะครับผม deck เราจะทำบอร์ดด้วยตัวที่มันมี shield ต่างๆที่เราใส่มานะครับ deck เราจะทำบอร์ดด้วยตัวต่างๆที่เราใส่มาที่มันมีความสามารถ shield นะ ประมาณนี้นะครับ ตัวทำบอร์ดของ deck เราก็ถ้าสมมุติแบบ เราเจอ deck คืออย่างที่บอกว่า เราไม่มีใบเก่าที่บอกว่าถ้ารวมร่างกับเทพมารมายาไอตัวนกคอสสี่อ่ะ เนี่ยรวมร่างกับเทพมารมายาใบเนี้ยแล้วมันได้ shield ทุกสีเหมือนลีโอเราไม่มีแต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าสมมติต้นเกมอ่ะเราลงเป็น2ใบนี้ได้ใช่ป่ะอ่ะเราลง2ใบนี้ได้ปุ๊บ สมมุติว่าเราเจอ deck สีแดงอ่ะเราก็พยายามอ่ะอย่างเช่นเรารวมร่างเทพมารมายาใช่ป่ะเราก็พยายามรวมร่างให้มัน shield สีแดงไปก่อน ถึงเขาจะไม่ได้ใส่แต่การ์ดสีแดงหรือสุดท้ายแล้วไอ้ตัวที่เราเลือก shield อ่ะมันจะถูกทำลายด้วยสีอื่นอยู่ดีที่ไม่ใช่สีแดง แต่ว่าไม่เป็นไรครับหลักๆ แล้วอ่ะ comp เล่นหลักๆของเราก็คือเวลาเราทำบอร์ดอ่ะเราก็เลือก shield ที่สีที่เราเจอหลักๆก่อนแหละอ่ะสมมุติว่า เราเจอสีแดงอ่ะสมมุติว่าเราเจอสีแดงอ่ะนะครับ ผมอธิบายไม่เห็นภาพอ่ะสมมุติว่าเราเจอ deck สีแดง ปุ๊บเราก็เลือก shield แดงไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะครับถึงเราจะสุดท้ายแล้วมันจะโดนทำลายด้วยสีอื่นอยู่ดีใบอื่นอยู่ดี ก็ไม่เป็นไรครับให้เราเลือกสีหลักที่เราเจอไว้ก่อนนะครับมันมีโอกาสที่มันไม่ถูกทำลายได้มากกว่านะครับถึงเขาจะใส่มาหลายสีหรืออะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับเราเลือกสีหลักไว้ก่อนเนาะ อันนี้คือการทำบอร์ดของ deck เรานะครับแล้วก็คิชูด็อกถ้าสมมติมันอยู่บน field อะอย่างเช่นเราไปเจอสีม่วงสีอะไรที่มันแบบมีจั่วเยอะหรืออะไรเงี้ยคือเขาก็ต้องคิดแล้วว่าแบบถ้าเขาจะจั่ว2อะทุกอย่างมันจะรีกลับเข้า deck หมดเลยนะครับหลักๆแล้วอะต้นเกมเราก็จะเลือกทำบอร์ดด้วยสปิริตที่มีความสามารถ shield ของเราก่อน นะครับ แล้วก็ Nexus นะครับถ้าลงอะไรได้ลงไปเลย Nexus ใบไหนเนี่ยลงหยิบได้ลงไปเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้ Triple Heavy นะลงไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันจะทำให้ช่วง main อ่ะมันจะกลายเป็น gem ขาว3เม็ด ช่วง main ของเราอ่ะถ้ามันมีสคอวางอยู่อ่ะสมมุติว่าเรามีใบนี้ใบเดียวแต่ถ้าเราอยากจะลงไอ้ตัวเนี้ย กาดอุ่นอ่ะมันมีใบนี้บน field ใบเดียวอ่ะ main step มันจะเป็น gem ขาว3เม็ดเนี่ยลดเต็มแล้วเราจ่าย1เราลงได้เลยเห็นปะมันเป็นความง่ายนะครับใบนี้ ก็ใส่ไปก่อนเลย มันจะมี Nexus ใบเก่าอีกใบหนึ่งที่มันเป็นรูปอิกดาซิลมังคอ3อ่ะแต่ผมไม่มีผมทำหายไปแล้ว ใบนั้นก็เพิ่ม gem ได้เหมือนกันนะครับก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะ Nexus ถ้าไม่ชอบสล็อตนี้เนาะนะครับ พยายามลง Nexus ไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ทำบอร์ดด้วยสปิริตที่มี shield ของเรานะครับผม ถ้าเราเจอสีแดงอ่ะเราก็เลือก shield แดงไว้เป็นหลักก่อนอะไรแบบเนี้ยว่ากันไปนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ burst นะครับอย่างที่บอกต้นเกมถ้าเรามี burst เราก็เล่นไปเลยถ้าเรามี burst ใบนี้อ่ะเราหมอบไว้เราได้ใช้ก็ใช้ไปเลยนะครับหรือที่สำคัญนะ ที่สำคัญก็คือ ถ้าเรามี ต้นเกมนะเราลง Avalanche Bison ได้จะเป็นอะไรที่ดีกับ deck เรามากๆเพราะว่ามันจะแจก Fortress ให้ทุกคนได้ถ้าเรามี Avalanche Bison ยืนอยู่บนบอร์ดแบบนี้เราก็สามารถที่จะผ่าน turn ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผ่านผ่านผ่านจนกว่าเราจะทำบอร์ดเสร็จแล้วค่อยตีทีเดียวเพราะว่ายังไงเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับถ้าเราติด seal แล้วติด Fortress อยู่ยังไงมันก็เป็นตัวขัดแข้งขัดขาเขาเพราะว่ามันแจก Fortress ให้เพื่อนด้วยนะมันก็จะไม่รับอะไรเลยใน turn ของคู่แข่ง ถ้าเราไม่ขยับเลยอ่ะถ้าเราไม่มีการขยับอ่ะเราก็ติด Fortress ตลอดการเหมือนแบบติด Fortress แบบอมตะ <laughs> นะครับเราก็ผ่านผ่านผ่านไปเรื่อยๆได้นะครับผมบอกผ่าน turn ผ่าน turn ไปได้โดยที่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมาทำอะไรเราได้นะครับแบบนั้นก็ได้นะเป็น step การเล่นของ deck จักรพรรดิเทพเขาแหละเวลาเขาจะทำบอร์ดแล้วมาโม่เราทีเดียวด้วยลิบบ้าโกเลมนะครับผม ต้นเกมอ่ะถ้า burst อวลานได้ใช้อ่ะจะดีมากๆเลยนะครับ แล้วพอช่วง late game อ่ะอย่าเพิ่งข้ามไปช่วง late game ไอ้แมมโมจิที่เราใส่มา2ใบนี้ก็คือเพื่อปั๊ม core ถ้าเราเจอสีแดงหรือสีม่วงอะไรเงี้ยเราเตรียมตัวเลยเราได้ใช้แน่นะครับถ้าเราหยิบมันมาเพราะว่าเขาการ์ดบนมือค่อนข้างจะเยอะนะครับพวกนั้นเราลงมาเราได้ปั๊ม core สักปั๊มตามการ์ดบนมือเนาะได้ปั๊มสัก5เม็ด6เม็ดอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วแบบถือว่าเยอะมากแล้วนะครับเป็นตัว core boost มหาศาลแล้วตัวมันอ่ะเป็นตัว anti สีม่วงแบบ 100% ไง ถ้าสมมติสีม่วงเจอมันเข้าไปอ่ะมัน ultra heavy shield สีม่วงเลยนะครับสีม่วงก็ทำอะไรมันไม่ได้แล้วนะครับเวลาเจอสีม่วงถ้ามีแมมโมเอจิตผมแนะนำให้ shield ขาวไว้ก็คือรวมร่างขวาให้แมมโมเอจิตนะเพราะว่า สีม่วงอ่ะมันจะมีกำแพงผลึกขาวที่เขาชอบใส่กันไอ้พวก deck มังกรมาแล้วนะไอ้พวก deck dragon อ่ะ เรา shield สีม่วงก็จริงเว้ยแต่เราตีไปเราจะโดนกำแพงผลึกขาวอ่ะดีดขึ้นมือเพราะฉะนั้นเราเลือก shield ขาวไว้รอเลยก็ได้ สีม่วงก็ชอบใส่ใบกันเป็นสีขาวใบนั้นกันนะครับเนี่ยเราก็ตียกลุกตียกลุกไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ได้นะแล้วมันก็เป็นตัว anti สีม่วงอย่างที่บอกแต่ที่สำคัญเอามาปั๊ม core แบบสุดๆเลยนะใบนี้เอามาปั๊ม core โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็พอ late game ของเรานะครับถ้าเราสามารถมีแกะไว้ก่อนอ่ะหรือแบบอะไรเงี้ยเราก็เล่นแกะไปก่อนแต่ว่า comp deck หลักเราจริงๆแล้วมันจัดมาเพื่อรีโอใช่ปะล่ะ มันจัดมาเพื่อรีโอนะครับ เราก็ใช้รีโอปิดเกมไปได้นะครับโดยรีโอมันมี combo ตีอนันต์ของมันแล้วก็บล็อกอนันต์อยู่แล้วเนาะสมมุติถ้ามันตีไป มันเห็น10มงกุฎจักรพรรดิเทพนอนใช่ปะที่ไม่ใช่สปิริตนี้ อ่ะนะครับผม มันก็จะฟื้นด้วยมันก็จะฟื้นแบบนี้นะครับมันก็จะฟื้นพอตัวนี้ตีตัวนึงก็ลุกอะไรแบบเนี้ยบล็อก infinity ตี infinity เหมือนกันนะครับแล้วก็เอฟเฟกที่มันบอกว่าถ้าเรา seal อยู่อ่ะเราจะเพิ่ม gem ให้10มงกุฎกับจักรพรรดิเทพของเราทั้งหมด ได้รับ gem ขาว1เม็ดเนี่ย อธิบายก่อนนะครับไอตัวเนี้ยเพิ่ม1เม็ดก็เท่ากับว่าตัวเองมันติดเผาด้วยไงมันก็จะได้เพิ่ม gem แล้วมันก็ stack กันได้รีโออ่ะที่เลเวล3อ่ะถ้ามีรีโอหลายๆใบ gem มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นตีทีเดียว3 gem 4 gem อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ combo หลักๆของ deck เราก็คือเนี่ยแหละ ไอตัวสไตล์บูมรีโอเนาะก็จะเป็น comp นี้นะครับซึ่งสมมติถ้ารีโอมันรวมร่างแบบเนี้ยมันก็ จะ shield ทุกสีแล้ว มันก็จะ shield ทุกสีนะครับ แล้วก็ใบกันของเราก็อย่างที่บอกไปใบกันเรายังมี4ใบนะครับแล้วเราก็มีแกะด้วย เรามีแกะไว้กันด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะป้องกันได้ระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับ ต่อมานะครับชูพาร่าแบร์ก็ใช้เมื่อตอนที่เราเจอตัวรวมร่างอ่ะซึ่งเขารวมร่างกันทุกคนแหละภาคเนี้ยไม่ต้องห่วงนะครับได้ใช้อยู่แล้ว อันนี้ไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าไว้หาของเฉยๆแล้วก็อันนี้เอาไว้ดีดนะครับซึ่งตัวนี้ก็ใช้เก่งนะเอาไว้ดีดเขาถ้าเราลงมันมาบนบอร์ดแล้วเราตีอ่ะเราก็เตะเขาหรือว่ามันบอกว่าจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎตีอ่ะมันก็จะได้ดีดสปิริตกลับไปไว้บนสุด deck ด้วยนะครับตัวอื่นก็ติดเผากันเยอะแยะนะเอาตัวอื่นตีก็ได้แล้วใช้ความสามารถของเทอร์โบเล็กดีดเขาไปก็ได้เนาะ ส่วนเทพมานาคีสมมุติถ้าใครใช้สล็อตนี้นะสมมุติถ้าใครใช้นะก็เล่นง่ายๆครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็ Brave ไปเนี่ยแล้วก็ตีเผาตีทิ้ง burst อะไรก็ว่าไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ combo และวิธีการเล่นแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าผมเล่นน่ะผมจะใส่สุดยอดเทพมารวายุเข้ามาใน deck ด้วยทำให้เป็นท่า double drive ที่ค่อนข้างจะชนะได้100%เพราะว่าใช้ burst ไม่ได้ใช้การ์ดบนมือไม่ได้แล้วก็ตีลุกแบบอนันต์ได้เลยนะครับ โดยที่ใช้การ์ดบนมือก็ไม่ได้เปิด burst ก็ไม่ได้อะไรแบบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสล็อตนั้นก็ได้แล้วแต่นะครับแต่บางทีเราก็ไม่ได้ชนะเพราะลีโอ2ใบหรอก เราอาจจะชนะเพราะเรามีแกะอยู่แล้วด้วยหรือว่าเรามีอวลานไบซัน อยู่บนบอร์ดอะไรเงี้ยเราอาจจะได้ใช้ลีโอแค่ใบเดียวแหละ ซึ่งลีโออ่ะก็พยายามรวมร่างซ้ายให้มันนะครับ มันจะได้ชิลทุกสีครบทุกสีเนาะเพราะมันขาดแดงกับฟ้าอยู่นะแต่ถ้าเรารวมร่างซ้ายให้มันอ่ะมันก็จะติดทุกสีอะไรแบบเนี้ย นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ combo และวิธีการเล่นของ deck นี้นะครับสังเกตนะว่า deck ที่ผมจัดมา cost มันจะค่อนข้างเยอะนะครับบางคนถ้าไม่อยากใส่เมโมจิตหรือไม่อยากใส่ใบอื่นอะไรเงี้ยเอาออกได้เปลี่ยนได้เลยหรือใครมีสปิริตผ้าเก่าๆอ่ะอย่างเช่นผมมีไอ้คิชูด็อกใบหนึ่งใช่ปะ ผมมีคิชูด็อกและตัวหนึ่งก็หามาใส่กันได้นะครับมาปรับเปลี่ยนใน deck กันได้นะแล้วแต่คนชอบเลยนะครับคะแนนของ deck นี้เต็ม10ได้9นะครับมันเป็น deck ที่ถ้ามันทำบอร์ดได้มันเก่งมากแต่ข้อเสียของมันถามว่ามีไหมมีครับ deck มันช้าแค่นั้นเลยถ้าไปเจอ deck เกมไวๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะตั้งไม่ทันแล้วก็แพ้ได้แต่ถ้าตั้งได้แล้วจะเป็นอีก deck หนึ่งที่เก่งมากๆนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ